สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระปิดตา พิมพ์เล็กนะครับของหลวงพ่อผันนะครับ วัดราษฎร์เจริญ จังหวัดสระบุรีนะครับ มาแนะนำนะครับ เนี่ยเป็นพระปิดตา หล่อโบราณนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับหล่อโบราณพิมพ์เล็กกระทัดรัดน่ารักนะครับ มีพายทองขึ้นนะครับ น่าจะเป็นส่วนผสมนะครับ เนี่ยครับ ดูง่ายมากซองเดิมๆพบเจอน้อยนะครับ เนี่ยสวยเดิมดูง่ายไม่ผ่านการใช้บูชาใบฝอยเดิมๆท่านใดสนใจก็ดูตามคำอธิบายนะครับ ขอรูปชัดๆขอเอกสารเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับ หรือติดต่อตามนี้ได้เลยนะครับทางร้านเราก็รับเช่าพระ หลักยอดนิยมเก่าใหม่ของเก่าเหล้าเก่ากระเพาะปลาเก่านะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับใครเปลี่ยนศาสนามีอยากจะ ไม่ได้เก็บพระเครื่องแล้วอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ขอบคุณมากครับ